สวัสดีครับเจมาโตะมาอีกแล้วนะวันนี้คลิปจะสั้นๆนิดเดียวเพราะจะมารีวิวชุดใหม่แค่ชุดเดียวนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่ ชุดคู่กับชุดผู้หญิงที่แจกฟรีไปช่วงกิจกรรม login Halloween ถ้าเกิดใครจำได้นะครับชุดนี้มีชื่อว่าชุด Rock and Rose นะครับนี่นะจะมีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะของผู้ชายนะเดี๋ยวพี่ให้ดูแบบ รวมๆก่อนหนึ่งรอบนะก็จะเป็นสีเดียวกับชุดผู้หญิงนะก็จะเป็นแบบ ธีมแบบ หัวกะโหลก ชาวร็อกนะแล้วก็มี ดอกกุหลาบนะครับนี่ส่วนใกล้ๆจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นะ มาเดี๋ยวเราให้ดูเป็นแบบบางชิ้นบ้างนะครับ เจาะเป็นชิ้นๆไป นะขอปิด ขอปิดบางชุดก่อนปิดบางส่วนโอเคนะครับมาที่หมวกนะครับหมวกนี้จะรวมอยู่กับ ทรงผมสีขาวด้วยนะครับอันนี้แล้วก็มีคำว่าร็อกอยู่ตรงกลางนะครับตัวเสื้อนะครับก็จะเป็นแจ็คเก็ตหนังนะสีดำแดงนะมีแต่งลายกะโหลกแต่งแบบอดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับนี่ นะครับ ส่วนรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าที่ติดหนามนิดนึงนะครับ มาดูกางเกงกับผ้าปิดปากกันบ้างนะครับ ชุบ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 ขอเปลี่ยนเสื้อแป๊บ ผ้าปิดปากก็จะเป็นผ้าปิดปากที่เหมือนเป็นลายกะโหลกนะครับแล้วก็มีเหมือนเป็นแบบเขายื่นออกมาสองอันนะครับส่วนกางเกงนะครับก็เป็นกางเกงขาสั้นแต่ว่ามีเหมือนคล้ายๆกับถุงเท้าหรือเลกกิ้งข้างในนะเป็นสีดำแดงนะครับตัวนี้ นี่ ซึ่งอันนี้จะได้จากกิจกรรมอะไรนะครับอันนี้จะได้จากกิจกรรมเป็นหมุนตู้นะครับซึ่งตู้ที่หมุนเนี่ยจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ วันที่วันที่ หาแป๊บนึงนะ วันที่สิบสามไปจนถึงสิบเก้านะครับอันนี้สิบสามจนสิบสามถึงสิบเก้านะครับ ซึ่งของในตู้ก็จะมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าตัวตู้นี้นะครับก็จะมีราคาแค่ยี่สิบเพชรนะครับใครที่อยากหมุนลุ้นชุดนี้นะก็ไปหมุนได้ยี่สิบเพชรถ้าหมุนแบบสิบครั้งจะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรนะก็คือครั้งละสิบแปดนั่นเองส่วนถ้าเกิดเราอยากหมุนแบบแรงแบบกดแรงนะก็จะกดแรงครั้งละห้าสิบเพชรนะครับตัวนี้ แล้วก็ไปลุ้นชุดนี้กันนะครับใครอยากได้ก็ไปแต่สำหรับพี่ก็ ไม่ค่อยใช่แนวเท่าไหร่นะสำหรับชุดนี้แต่นะครับนอกจากชุดที่จะอยู่ในตู้แล้วนะครับยังมันยังมีเพชรด้วยนะครับซึ่งเพชรที่อยู่ในตู้นี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะมีตั้งแต่เก้าสิบเก้าเพชรไปจนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ ก็บางทีหมุนตู้ไปหมุนตู้มาอาจจะแบบได้ชุดฟรีหรือหมุนไปหมุนมากำไรได้เพชรคืนอีกนะครับใครอยากลุ้นใครอยากลองเสี่ยงดูก็ไปหมุนได้นะครับ สิบสามถึง สิบเก้า นะครับ สิบสามถึงสิบเก้า เว็บจะขึ้นมาประมาณตอนแบบ สิบโมงเที่ยงอะไรอย่างนี้นะครับ หนึ่งครั้ง ยี่สิบ สิบครั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็แบบพิเศษ ห้าสิบ นะครับ มีชุดนี้แล้วก็เพชรเก้าสิบเก้า กับเพชรเก้าเก้าเก้า นะครับ ไปลองดู สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีของใหม่มารีวิวอีกเหมือนเคยนะครับ จะเป็นอะไรก็ รอดูกัน ใบได้ไหมนะ ใบได้ปะ ใบได้ปะ ใบได้แหละนะครับ ใบให้ว่าเป็นของที่อยู่ในตู้ อี โว นะครับ ของที่อยู่ในตู้ อี โว เพราะว่าใกล้จะหมดแล้วนะ ความจริงเราสามารถเช็ควันหมดของตู้ อี โว ได้นะครับ แค่เข้าไปดูในตู้ Lucky Royale นะครับ มันก็จะมีบอกว่า เอ้ย ตู้ อี โว อีกกี่วันจะหมดนะครับ เนี่ยก็นับถอยหลังไปนะครับ ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามทาง Facebook YouTube ด้วย บ๊ายบาย